มดดำ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
น้องปวดกระบอกตาพี่ต้าเมื่อคืนน้องไม่ได้นอนเลยทั้งคืนนะน้องมัวแต่ฝันนะพี่ตื่นมาเนี่ยนะตาบวมตุ๋ยน้องเซ็งมากเลยอะ
เฮ้ยดีออกเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันไม่ใช่เหรอที่แบบตาบวมๆตุยๆแล้วดูมีเสน่ห์อ่ะคนที่เขาไม่มีเขายังไปผ่าตัดให้มีกันเลยมด
นี่พี่ตั้ม
อืม
ตาบวมอย่างนี้กับศัลยกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันพี่ไอ้ตาบวมอย่างที่พี่ว่าเนี่ยนะมันทำแล้วสวยแต่อีแบบเนี้ยมันซวยเพราะบวมแล้วมันน่าเกลียด
อืม เออ เออ เฮ้ยเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยต้องคิดบวกชีวิตมันถึงจะไปต่อแต่พี่ไม่เข้าใจอย่างมดมดเข้าใจไหมว่าทำไมผู้หญิงคนเรานะพอมีอายุหน่อยนะก็จะมีแบบตาห้อยย้อยนะบางทีก็ดูเหมือนร้องไห้ทั้งวัน
อืม
ขณะบางคนก็ไม่มีนะแล้วก็ยิ้มสวยเช้งไม่มีร่องรอยเลยอะทำไมอะ
พี่คิดว่าคนอย่างน้องจะรู้ไหมล่ะ
อืม
ถ้าน้องรู้น้องจะมานั่งกุ้มใจอยู่อย่างนี้เหรอพี่ถามอะไรไม่คิดเลย
เอางี้ไหมวันนี้พี่ดำนัดคุณหมอดิวเอาไว้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงต้องเรียนถามคุณหมอผู้หญิงเดี๋ยวน้องมดดำนะเตรียมสคริปต์คำถามไว้เยอะๆเลย
อืม โอ้โหพี่นี่น้องจัดเต็มพร้อมมากตอนนี้พร้อมมากๆเชิญมาเลย
โอเคได้เลยแต่ก่อนจะไปพบคุณหมอดิวนะครับไปชมสกู๊ปจากทีมงานก่อนครับ
ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
ดวงตาบ่งบอกอายุ ว่ากันว่าผิวรอบดวงตาเป็นอีกหนึ่งดัชนีชี้วัดความแก่ของผิวพรรณ สาวใดที่มีริ้วรอยใต้ตา หนังตาตก ใต้ตาคล้ำ หรือถุงใต้ตา จะทำให้ดวงตาหมดเสน่ห์และหมดความสวย ความจริงแล้ว ปัญหาผิวรอบดวงตาสามารถป้องกันให้มาเยือนเราช้าลงได้ ด้วยการใส่ใจดูแลตั้งแต่อายุยังน้อย หลีกเลี่ยงพฤติกรรมทำร้ายผิว เช่นอดนอน เลี่ยงแดด เลี่ยงมลพิษ ไม่ขยี้ตา ทุกครั้งที่ลงเมคอัพ ต้องล้างออกให้หมดจด แล้วตามด้วยซีรั่ม หรือครีมบำรุงอย่างสม่ำเสมอ และต้องทำเป็นประจำค่ะ